สวัสดีครับ นี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับต้อนรับเข้าสู่คิดไซด์โค้งเก่งหลังเกมวันพุธเตะกันสี่คู่เมื่อวานที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเล่าให้ฟังเกมคู่ใหญ่ที่เจอกันระหว่าง บี จี กับเชียงราย บี จี แพ้เพราะอะไรเชียงรายก็ดีจริงๆอันนี้ก็ต้องชื่นชมส่วนบุรีรัมย์บทกับทางสมุทรปราการอันนี้ก็น่าเล่าให้ฟังเกมคู่อีสานเดือดตอนนี้นะครับได้มาอีกหนึ่งคู่สำคัญแล้วนะครับที่เลขสองเจอกันคงสนุกแน่ เกมที่ขอนแก่นยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับทางนครราชสีมาการตัดสินค้านสายตาจริงหรือครับไอ้ตรงนี้เนี่ยผมก็มาย้อนดูเรียบร้อยนะครับและพยายามดูหลายมุมและเอากติกาเข้าไปเสียบผู้ตัดสินในมุมมองผมทำงานอย่างไรเดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟังในคู่นี้เช่นเดียวกันและ บี ยู character ของการเป็นผู้ชนะมันก็เริ่มจะผลิดอกออกผลกับสิ่งที่โค้ชแบนทศตวรรณศรีปานได้ทำเอาไว้แล้วนะครับถึงแม้ว่ารูปเกมจะเป็นรองประจวบถ้าพร้อมแล้วกด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราไปดูเกมที่ Leo Stadium กันก่อนครับเดอะแรบบิทนัดล่าสุดเปิดบ้านเฉือนชนะขอนแก่นยูไนเต็ด สองหนึ่ง แต่ก็ต้องสังเวยด้วยใบแดงของฉัตรชัยบุตรพรหมประตูมือหนึ่งโดยผ่านสามนัดชนะสองเสมอหนึ่งมีเจ็ดแต้มรั้งอันดับที่หกซึ่งพวกเขาเป็นทีมเดียวในลีกที่ยังไม่แพ้ใครส่วนทีมเยือนเชียงรายกลับมาคืนฟอร์มบุกชนะชลบุรี เอฟ ซี สามต่อสอง ในเกมล่าสุดจากแฮตทริกฮีโร่ของบิลโรซิมาผ่านห้านัดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งมีแปดแต้มก็รั้งอันดับที่สี่ของตารางมาดูการจัดทัพเจ้าบ้านเจอปัญหาเพียบเลยนะครับกองหลังตัวหลักทางวิกเตอร์กาโดโซและก็อันเดสตูนเยสอยู่ในช่วงของการพักฟื้นเดี๋ยวก็ใกล้จะกลับมาและก็ต้องมาเสียชัดชัยประตูมือหนึ่งจากการโดนแบนในเกมนี้ส่วนกองหน้าดิโอโก้หลุยส์ซันโตยังต้องใช้เวลาในการพักฟื้นร่างกายจากการผ่าตัดไหล่ระบบการเล่น สาม สี่ สาม ครับกรพัฒนารีจันทร์เป็นผู้รักษาประตูส่วนกองหลังสามคนใช้อิรฟานฟันยี่จักรพันธ์ไพรสุวรรณและสลาวุธเกิดศรีวิ่งแบ็คขวาสันติภาพจันง่อมซ้ายก็เป็นยอดรักนางเมืองรักตรงกลางมีสารัตอยู่เย็นเล่นร่วมกับฉัตรมงคลทองคีรีแล้วก็วางสามตัวรุกเป็นศิโรจน์ฉัตรทองปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์สนับสนุนกองหน้าตัวเป้าอย่างธีรศิลป์แดงดาส่วนเชียงรายของเอเมอร์สันปาเรราปรับมาเล่น สี่ สาม สาม นะครับใช้อภิรักษ์วรวงศ์เฝ้าเสาส่วนกองหลังแบ็คขวาวสันต์คมแสนแบ็คซ้ายสุริยาสิงห์มุ้ยคู่เซนเตอร์ครับเป็นชินภัทรลีออดกับบรินเนอร์เอริเก้แดนกลางจนาตาแวซูราเป็นตัวรับแล้วใช้พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลกับศิวกรเตตระกูลขับเคลื่อนเกมสามประสานนะครับริมเส้นขวาสมคิดชำนาญศิลป์ซ้ายเนี่ยเป็นเฟลิเป้อโมริมและก็มีบิโรซิมาเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าเหมือนเดิมเริ่มเกม บี จี เป็นฝ่ายครองบอลบุกได้เยอะกว่าเพราะว่าเชียงรายเนี่ยมาเน้นเกมรัดกุมไม่ได้ชวนทะเลาะซึ่งก็ทำให้เจ้าบ้านเนี่ยอึดอัดพอสมควรเลยสู้กันมาจนถึงนาที ยี่ สิบแปด กลายเป็นทีมเยือนครับมาพังประตูแรกของเกมได้ก่อนจากจังหวะสอดขึ้นมาทางฝั่งซ้ายของพิธิวัฒน์แล้วเปิดยัดเข้าไปกลางประตูสราวุธเนี่ยเคลียร์ออกมาตาม reaction ของผู้เล่นเกมรับเลยนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันกลายเป็นว่าฟิลิปเป้เข้า mark จุดนี้พอดีก็ตามเข้ามาซ้ำตรงตาข่ายเข้าไปจังหวะมันพอดิบพอดีทั้งหมดเลยพอ บี จี เสียประตูพวกเขาก็ลุยคืนครับหวังจะตีเสมอให้เร็วที่สุดแต่วินัยเกมรับของเชียงรายถือว่าเข้าทางเมื่อพวกเขาได้ประตูขึ้นนำจะเล่นรับแล้วก็รอโต้กลับโดยใช้เกม transition ที่ทำได้อย่างรวดเร็วและสุดท้ายนะครับนาทีที่สองของการทดเจ็บครึ่งแรกจังหวะขึ้นเกมของพิธิวัฒน์พาบอลทะลุขึ้นมาก่อนตัดสินใจยิงอิรฟานฟันดี้พยายามจะสกัดครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันโดนเหลี่ยมไม่ดีเปลี่ยนทางเสียบเสาสองเข้าไปทำให้เชียงรายนำในครึ่งแรก สองต่อศูนย์ กลับมาสู้ต่อในช่วงครึ่งหลังเจ้าบ้านแก้เกมครับส่งเจนรบสำเภาดีลงมาเพิ่มมิติเกมรุกก็ดูวูบวาบเหมือนกันในช่วงจังหวะสองจังหวะแรกรวมถึงริมเส้นฝั่งซ้ายก็ใช้อภิสิทธิ์โสรดาลงมาอีกตัวหนึ่งก็พยายามเดินหน้าบุกเพื่อจะเอาคืนหลังจากนั้นก็ปล่อยเรียวมัตสึบุระชาววัดวีรชาติกับสุรชาติสารีพิมพ์ลงมาแต่จังหวะเกมมันก็ยังดูขาดขาดเกินเกินไม่ลงล็อกสักทีเดียวแม้ว่าจะมีโอกาสลุ้นประตูหลายต่อหลายครั้งแต่ก็ทำไม่ได้เลยครับจบ เก้าสิบ นาทีเป็นเชียงรายที่บุกมาเก็บสามแต้มชนะ สองศูนย์ เป็นการคว้าชัยสองเกมติดของกวางซงมหาภัยและยิ่งไปกว่านั้นคือการเก็บทีมในกลุ่มลุ้นแชมป์อีกต่างหากพร้อมกับหยุดสถิติไม่แพ้ใครในลีโอสเตเดียมของ บี จี ไว้เพียงแค่ สิบเจ็ด นัดติดต่อกันเท่านั้นซึ่งตรงนี้นะครับการครองบอลไม่ได้หนีกันแม้จะดู บี จี เหนือกว่านิดหน่อย ห้าสิบแปดต่อ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่สุดท้ายกดไม่ลงและก็มีหลายจังหวะที่เชียงรายเนี่ยเถียงครับเกือบเล่นเอาถึงตายหลายดอกเหมือนกันเล่นกันไม่กี่คนไม่กี่จังหวะแต่อันตรายมากโดยเฉพาะพิธิวัฒน์กับศิวกรโชว์ฟอร์มต่อหน้าเจเด็ดมีลาภและวัชพลแก้วผลึกสองทีมงานของมาโน่โพกิ้งในทีมชาติชุดใหญ่ที่เริ่มตระเวนดูฟอร์มนักเตะแบบนี้บอกเลยครับชั่วโมงนี้แผงกองกลางตัวเลือกในทีมชาติเยอะเหลือเกินจดชื่อแทบไม่ทันอยู่ที่การหยิบไปใช้แล้วแหละครับว่าใครจะเข้ากับวิธีการของมาโน่ที่สุดส่วนโอกาสจบสกอร์ก็สูสีครับ บี จี สิบหก เชียงราย สิบสาม แต่พอลงรายละเอียดเห็นชัดเลยว่าการไม่มีเดียโก้ก็คงไม่ต่างกับที่เชียงรายขาดบิลโรซิมาเพราะว่าเดอะแรบบิทยิงเข้ากรอบแค่ห้าครั้งที่เหลือเป็นการยิงออกถึงเก้าครั้งด้วยกันและก็เป็นการติดบล็อกอีกสองครั้งส่วนทีมเยือนถึงแม้จะได้สองประตูจากการยิงเข้ากรอบสามครั้งแม้ว่าจะเกิดความผิดพลาดของแนวรับ บี จี และก็บอลฉลับเปลี่ยนทางแต่มีความน่าสนใจตรงที่นอกเหนือจากการยิงออกอีกสี่ครั้งมันเป็นการยิงติดบล็อกถึงหกครั้งนะครับซึ่งไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าแนวรับของเดอะแรบบิทพลาดง่ายๆอาจจะโดนเพิ่มอีกก็ได้เพราะเกมนี้โต้กลับทีไรได้เสียวตลอดจริงๆนอกจากนี้การไม่มีแนวรับอย่างวิกเตอร์กับตูนเยสที่ส่งผลต่อเกมรับแล้วยังกระทบต่อการขึ้นไปกดดันลูกโหม่งด้วยเพราะว่า บี จี มีโอกาสเปิดบอลถึงสามสิบครั้งในเกมนี้แต่โอกาสโหม่งจริงๆแค่หกครั้งเองที่เหลือเนี่ยติดบรินเนอร์แนวรับของเชียงรายเป็นส่วนใหญ่ก็คือพอขาดคนตัวใหญ่สองคนเกมรับคู่แข่งก็บริหารจัดการง่ายครับไม่ต้องกังวลเหมือนฤดูกาลที่แล้วซึ่งจับยังไงก็ไม่หมดเพราะว่าถ้าเกิด full team จริงๆเนี่ย บี จี จะมีคนเล่นลูกโหม่งจากการตั้งเตะพร้อมๆกันไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหก คนส่วนการจ่ายบอลเจ้าถิ่น สี่ร้อยสี่สิบห้า ครั้งเป็นบอลดีสามร้อยหกสิบสี่ครั้งแล้วก็ทีมเยือนสามร้อยยี่สิบเก้าครั้งเป็นบอลดีไปสองร้อยห้าสิบสองครั้งหลังจากนี้กระต่ายที่ไม่เป็นตัวเองจะหาวิธีการอย่างไรในการประคับประคองสถานการณ์ตรงนี้ที่ถือว่าน่าติดตามมากนะครับถึงแม้แนวรับใกล้จะกลับมาสมบูรณ์แต่ปัญหาใหญ่มันอยู่ที่การยิงประตูในเกมบิ๊กแมตช์มากกว่าว่าช่วงระหว่างที่รอเดียโก้พักฟื้นถ้าตกอยู่ในรูปเกมที่ตามหลังแบบนี้แล้วเจอรับต่ำจะเจาะยังไงเพราะผมมาสังเกตดูนะครับถ้าคุณภาพตัวผู้เล่นเหนือกว่า บี จี เอาตัวรอดได้แต่ถ้าเกิดใกล้เคียงถือว่าน่าเป็นห่วงตรงที่ต่อบอลครองเกมได้แต่โอกาสกดดันในกรอบแทบไม่มีและก็เร่งไม่ขึ้นด้วยด้านเชียงรายความเขี้ยวของพวกเขาต้องยอมหัวใจจริงๆนะครับคือน้อยทีมครับในไทยที่จะเล่นแบบอดทนและก็มีสมาธิเกมรับได้ขนาดนี้ตรงนี้ก็ต้องชมว่าเขาทำกันมานานจนชินแล้วมันติดตัว reaction ของผู้เล่นแนวรับดีมากแทบไม่ผิดพลาดเลยแต่ที่น่าแปลกว่าฤดูกาลนี้เนี่ยเกมเยือนผลงานดีแต่ในบ้านเนี่ยทรงบอลแปลกๆดูแกว่งไปแกว่งมาน่าสนใจครับว่ากลับไปเล่นที่เชียงรายอีกครั้งจะกลับมาอยู่กับร่องกับรอยได้หรือยังเพราะว่าโมเมนตัมความมั่นใจเนี่ยมันมาแล้วไปต่อกันที่เกมคู่นี้ดีกว่าแข้งเทพแบงคอกยูไนเต็ดที่ลงเล่นนัดที่ห้าผลงานของ บี ยู ก่อนเล่นเกมนี้ครับก็อยู่อันดับเจ็ดโดยเตะไปสี่นัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีเจ็ดแต้มผลงานก่อนเกมกับราชบุรีที่ถูกเลื่อนพวกเขาก็เอาชนะบุรีรัมย์มาได้ สองศูนย์ ส่วนประจวบเล่นไปห้านัดชนะเกมเดียวครับเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองเก็บได้ห้าแต้มอยู่อันดับสิบสามของตารางนัดล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับบุรีรัมย์ไปศูนย์ต่อสองการจัดตัวฝั่งเจ้าบ้านเกมนี้ไม่มีชื่อของวันเดอร์ลุยส์ทั้งตัวจริงและก็สำรองซึ่งโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานมาระบบ สี่ สาม สาม ครับประตูก็เป็นไมเคิลฟาวเคสกาส่วนกองหลังแบ็คขวาทิสตองโดแบ็คซ้ายพิรพัฒน์โนชชัยยาเซนเตอร์มาเนลทอมเบียกับเอเวอร์ตันกอนคาเวสกองกลางครับตัวรับชัยวิสรุตอิ่มอุระขนาบข้างโดยปกเกล้าอนันต์กับธิติพันธ์พ่วงจันทร์แล้วก็วางสามตัวรุกอย่างอานนท์อมรเลิศศักดิ์เฮเบตตี้แฟร์นันเดสแล้วก็แอนโทนีคาร์เตอร์มาเป็นกองหน้าตัวเป้าส่วนต่อพิฆาตของมาสมิทากิวางระบบ สี่ สี่ สอง ครับขวัญชัยสุขล้อมที่หายไปสองเกมก็กลับมาเฝ้าเสาอีกครั้งส่วนเกมรับเอกนัทคงเกตแบ็คขวาแบ็คซ้ายสหรัฐปองสุวรรณคู่เซนเตอร์อัตนันโอลาโฮวัชกับพีรวัตรอัคธรรมแดนกลางครับริมเส้นฝั่งขวาเมธีสารคำซ้ายเป็นธีรายุปัญหารตัวตัดเกมตรงกลางมีชินวัตรวงชัยกลับมาสตาร์ตตัวจริงคู่กับประสิทธิ์จันทุมและก็คู่หน้าใช้วิลเลนโมต้ากับตาอัวเริ่มเกมได้เพียงแค่สิบนาทีแบงคอกได้เฮก่อนครับจากจังหวะเสียลูกเตะมุมแล้วมงเคลียร์ออกมาจังหวะสองเนี่ยมีอานนท์แต่บอลไปเข้าทางธิติพันธ์พอเก็บบอลเสร็จผู้ตัดสินให้เป็นลูกได้เปรียบแล้วก็พาบอลควบขึ้นไปในแดนของประจวบแทงบอลให้กับปกเกล้าวิ่งทะลุขึ้นมาหน้าเขตโทษแล้วก็ชิปนิ่มๆบอลข้ามขวัญชัยเข้าประตูไปสวยงามมากนะครับครึ่งหลังประจวบก็ปรับเกมมานะครับแล้วสู้ได้ดีขึ้นนาทีหกสิบหกกลายเป็นว่าตามตีเสมอสำเร็จจากจังหวะฟรีคิกหน้าเขตโทษโมต้ายิงทีแรกไปติดกำแพงบอลเด้งไปเข้าทางสารัตปองสุวรรณเก็บบอลได้แล้วยิงสวนบอลเนี่ยมีฉลับหลังของทางคริสตองโดเปลี่ยนทางเข้าประตูไปก่อนที่นาทีเจ็ดสิบแปดแบงคอกจะยิงเข้าไปจากจังหวะของปกเกล้าที่บอลผิดเหลี่ยมแต่ยังลอยไปเข้าทางของธิติพันธ์มงข้ามขวัญชัยไปชนคานแล้วเฮเบตตี้เนี่ยมงซ้ำเข้าประตูแต่ถูก VAR ปฏิเสธเพราะว่า จังหวะเล่นของธิติพันธ์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าก่อนแต่ท้ายเกมนาที แปดสิบเจ็ด พวกเขามาได้ประตูชัยจากชนานันท์ป้อมบุปผาดาวยิงพ่อลูกอ่อนตัวสำรองที่เพิ่งจะถูกส่งลงสนามนาที แปดสิบห้า ซึ่งจังหวะนี้ต้องชมการเข้าทำที่เฮเบตตี้ชิ่งกับทางธิติพันธ์ก่อนที่เฮเบตตี้จะได้บอลเข้าเขตโทษแล้วจ่ายเรียกให้กับธิติพันธ์ที่วิ่งมาจุดนัดพบบริเวณจุดโทษแล้วยิงแต่มันโดนบอลไม่ดีนะครับบอลเนี่ยปลิ้นไปเข้าทางปืนของชนานันท์วางเท้าแปรย้อนสอนขวัญชัยเข้าประตูไปแบงคอกก็เลยเก็บสามแต้มส่วนสถิติที่ออกมาน่าสนใจมากนะครับเจ้าบ้านชนะก็จริงแต่ตัวเลขแทบทุกแท็กติกไม่ได้เหนือกว่าทั้งการครองบอลที่เป็นประจวบชนะ ห้าสิบสี่ต่อ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสยิงประจวบก็เหนือกว่าครับ สิบสามต่อแปด แต่สุดท้ายเนี่ยบอลที่ตรงกรอบของทั้งสองทีมที่มันน้อยนิดนะครับ บี ยู ซัดเข้ากรอบสามเป็นประตูสองส่วนต่อพิฆาตเข้ากรอบสองได้มาหนึ่งประตูการจ่ายบอลประจวบก็ดีกว่านะครับ สี่ร้อยเจ็ด ครั้งต่อ สามร้อยสี่สิบ ครั้งซึ่งปกติเท้าสู่เท้าของทางโค้ชแบนจะไม่ค่อยเป็นรองใครแต่นี่แหละครับฟุตบอลบางทีมันโหดร้ายกับทีมที่ต้องปราชัยเป็นไปได้ทุกอย่างจริงๆกลายเป็นว่าแข้งเทพฤดูกาลนี้เริ่มมี character ผู้ชนะเยอะขึ้นซึ่งนักเตะแต่ละคนเนี่ยเกรดแชมเปี้ยนอยู่แล้วเหลืออย่างเดียวคือถ้วยรางวัลมาเติมเต็มให้หายข้องใจหน่อยส่วนประจวบของทากิก็สู้ต่อไปครับและต้องเน้นกับทีมระดับเดียวกันให้ได้เหมือนกับที่เล่นกับทีมใหญ่ถ้าทำได้ผมรับรองครับไม่ต้องลุ้นเหนื่อยหนีตกชั้นอย่างแน่นอนไปต่อกันที่สนามอบจจังหวัดขอนแก่นเจ้าถิ่นจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดทีมบ๊วยของตารางลงเล่นไปห้านัดก่อนหน้านี้ชนะแค่เกมเดียวแล้วก็แพ้ไปถึงสี่นัดเจอกับสวัสดิ์แคทนครราชสีมาที่มีผลงานห้านัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองมีเจ็ดแต้มรั้งที่เก้าซึ่งคาร์ลอสเอดูอาโดวางแผน สามห้าสอง รับมือใช้จิรวัตรวังทพันธ์เฝ้าเสาเหมือนเดิมกองหลังสามคนณรงค์ฤทธิ์บุญสุขโจชัวกลอมแมนและก็อดิศักดิ์ซอสูงเนินส่วนแดนกลางดักลาสโคโบผลโทษแบนกลับมาแล้วนะครับร่วมงานกับทางอลงกรณ์จอนาทองและก็มียาเซียอิสลามีปินโตส่วนวิงแบ็คขวาเป็นหน้าที่ของพลากรวอกลางซ้ายกฤษพรมบุญสารแล้วก็อิฟซันเมโลกับจักริดพาลพลเป็นคู่กองหน้าส่วนทีมเยือนของทางโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นวางระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับเป็นเกมแรกที่ส่งผู้เล่นต่างชาติออกสตาร์ทพร้อมกันด้วยธนชัยหนูราชเฝ้าเสาแบ็คขวาทิติทุมพรซ้ายอดิศักดิ์หานเทศคู่เซนเตอร์ยังเป็นเฉลิมพงษ์เกิดแก้วที่เกมนี้ลงเล่นครบสองร้อยนัดในลีกให้กับสวัสดิ์แคปจับคู่กับทางณัฐพงษ์สาริยาคู่กลางณัฐพลอารมณ์สว่างกับเดนิสวิลานูเอวาตัวรุกใช้มาโก้ซาฮเนกปั้นเกมด้านข้างก็เป็นอามาดูออตตาร่ากับทางควาเม่อัปเปียคูบี้ขึ้นเกมทางซ้ายแล้วก็วางควาเม่คาริคารีเป็นกองหน้าตัวเป้าออกสตาร์ทเกมครึ่งแรกเจ้าบ้านได้ยิงเข้าไปก่อนครับนาทีที่สิบห้าจังหวะที่อลงกรณ์ปั๊มบอลกับนฤพลและบอลเนี่ยมันทะลักไปเข้าทางอิฟซันที่แต่งบอลหนีธนชัยซึ่งออกมาปิดมุมแล้วก็ยิงเข้าไปแต่เมื่อเช็ค VAR ผู้ตัดสินริบประตูคืนเพราะว่าจังหวะปั๊มบอลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการฟาวล์หรือว่าอะไรก็ตามนะครับสุดท้ายเนี่ยบอลมันไหลไปเข้าทางอิฟซันเมโลมันเป็นจังหวะได้เปรียบซึ่งอิฟซันเนี่ยเดินมาจากตำแหน่งล้ำหน้าครับก็เลยต้องไปเช็ค ในจังหวะที่ยิงเข้าประตูไปแล้วเนี่ยก่อนหน้านั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างปรากฏว่าไอ้ช็อตสำคัญคือตอนอิฟซันได้บอลเนี่ยมันเป็น advantage คือปล่อยให้เล่นได้เปรียบจนยิงประตูเข้าไปซึ่งการเล่นเนี้ยต้องสิ้นสุดนะครับตามกฎของ VAR เนี่ยคือปล่อยให้เล่นจนสิ้นสุดแล้วผู้ช่วยผู้ตัดสินเนี่ยยกธงเป็น delay flag ได้ก็คือยกธงช้าคือเล่นให้จบเหตุการณ์ไปเลยนะครับเพราะเห็นอยู่แล้วว่ามันล้ำหน้าคราวนี้ VAR ก็เช็คอีกทีเพื่อความชัวร์นั่นหมายความว่าถ้าทีมงาน VAR ใน Control Room เห็นตรงกันกับในสนามจังหวะนี้ไม่ต้องเดินไปดูจอนะครับชัดเจนว่าอันนี้ทำ Silent Check อย่างเดียวก็คือการคุยกันผ่านหูฟังหรือว่าอินเตอร์คอมเพราะว่าต่างคนต่างมองตรงกันว่ามันเป็นลูกล้ำหน้าเดินไปดูมันก็ล้ำหน้าอยู่ดีนะครับซึ่งจังหวะนี้มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลากับเกมเพราะส่วนใหญ่เนี่ยเคสแบบนี้จะมีคนตั้งคำถามว่าทำไมไม่เดินไปดูจอมันเหมือนกับคู่เมืองทองเสมอกับทางชลบุรีนะครับถ้าใครจำกันได้ประตูที่ชลบุรีเนี่ยยิงเข้าไปโดยยูพยองซูสุดท้ายก็ปล่อยให้เล่นจนจบแล้วทีมงาน VAR เนี่ยมาเช็คเมื่อเช็คแล้วไม่ว่าจะเห็นเหมือนหรือต่างกับผู้ตัดสินอย่างไรแต่มันเป็นการเช็คซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่พอบอกปุ๊บเนี่ยทุกอย่างจะเคลียร์คือล้ำหน้ากับไม่ล้ำหน้าซึ่งมันมีแค่สองกรณีนะครับล้ำกับไม่ล้ำเนี่ยมันดูกันไม่ยากพอ VAR เช็คปุ๊บเนี่ยผมว่ามันเข้าใจได้แต่ปัญหาก็คือในช่วงของการถ่ายทอดสดเนี่ยมันไม่ได้เอาภาพ replay ตรงนี้มาใช้ได้ทันท่วงทีนะครับมันดันไป replay ในจังหวะที่เข้าสไลด์ก่อนคนก็เลยเข้าใจว่าจังหวะนี้มันควรจะย้อนกลับมาให้ฟาวตรงนี้หรือเปล่าหรือสุดท้ายแล้วเนี่ยจังหวะนี้มันล้ำหรือไม่ล้ำเพราะภาพตรงนั้นเนี่ยมันถูกใช้ replay อยู่ในห้อง control room ของ VAR ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นเรื่องของการสื่อสารระหว่างทีมถ่ายทอดกับทีม VAR ซึ่งมันก็มีจังหวะปัญหาอยู่บ้างไม่ใช่แค่เกมนี้เกมเดียวนะครับมันมีอีกหลายเกมที่เป็นปัญหาลักษณะแบบนี้เลยแต่ผมยืนยันตรงนี้อีกครั้งนึงนะครับพูดแบบเป็นกลางไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับทั้งขอนแก่นและก็โคราชรวมถึงเคารพแฟนบอลทั้งสองทีมและทั้งสองสโมสรลูกนี้ผู้ตัดสินตัดสินได้ถูกต้องแล้วนะครับและผมเช็คกับทีมงาน VAR เรียบร้อยแล้วนะครับว่าลูกนี้มาจากตำแหน่งล้ำหน้าจริงๆสำหรับทางอิฟซันเมโลหลังจากนั้นก็มีฝนตกลงมาด้วยทำให้เกมของทั้งสองทีมเนี่ยดูไม่ค่อยจะประติดประต่อเท่าไหร่แต่ท้ายครึ่งแรกนาที สี่สิบสอง ขอนแก่นที่เกมดีกว่าก็ขึ้นนำจนได้สำเร็จนะครับจากจังหวะที่กฤษพรมไหลบอลเข้าเขตโทษให้กับอิฟซันที่คล้องบอลหนีกองหลังทีมเยือนแล้วยิงยัดเสาแรกผ่านมือของธนชัยหนูราชเข้าประตูแบบสุดสวยคราวนี้เจ้าบ้านนำของจริงแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์และเล่นไปได้ไม่ถึงห้านาทีก็เกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้นอีกครั้งหนึ่งเป็นจังหวะที่อลงกรณ์ไปย่ำใส่อามาดูออตาร่าของสวัสดิ์แคทถึงขั้นที่เล่นต่อไม่ไหวนะครับจังหวะนี้ทีแรกผู้ตัดสินอย่างวิวัฒน์จำปาอ่อนเนี่ยให้ใบเหลืองแต่พอ VAR มีการ recheck แล้วต้องเดินไปดูจอปรากฏว่าต้องยกเลิกใบเหลืองครับเพราะเห็นว่ามันมีการฟาวล์จริงๆแล้วก็เปลี่ยนคำตัดสินให้เป็นใบแดงไล่ออกจากสนามช็อตนี้ผมก็มองว่าจากภาพเนี่ยก็เห็นอยู่นะครับว่ามันเข้าค่อนข้างจะหนักพอสมควรเหมือนกันขอนแก่นที่นำอยู่แต่พอตัวน้อยกว่าคราวนี้นะครับก็เจอโจทย์ที่ค่อนข้างจะยากพวกเขา ก็พยายามจะเอาให้อยู่นะครับอุดเกมรุกของทางโคราชแถมยังโดนทีเด็ดสิบคนของเจ้าบ้านด้วยนะครับนาทีแปดสิบสี่จักริดได้บอลหลุดมาหน้าเขตโทษก่อนจะหาจังหวะล็อกหนีกองหลังทีมเยือนแล้วปั่นด้วยขวาเข้าประตูแต่สุดท้ายลูกนี้ก็ไม่ได้ประตูเพราะว่าเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนแล้วเมื่อมีการเช็ค วี เอ อาร์ แล้วตรงกันผู้ตัดสินก็ไม่จำเป็นต้องเดินไปดูจอนะครับส่วนที่ว่าทำไมล้ำหน้าแล้วไม่ยกตั้งแต่แรกอันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจว่าตามกฎแล้วเนี่ยหากเป็นจังหวะที่มันก้ำกึ่งแบบนี้ก็อธิบายอีกครั้งหนึ่งว่าผู้ตัดสินจำเป็นต้องปล่อยเกมให้ไหลไปก่อนเพราะสุดท้ายจะมี วี เอ อาร์ ในการเช็คอยู่แล้วนะครับเพื่อให้มันเกิดความต่อเนื่องของเกมส่วนจะมีความผิดพลาดตรงไหนระหว่างทางเนี่ยเดี๋ยว วี เอ อาร์ เขาทำงานย้อนหลังและเขาก็จะส่งสัญญาณมาพูดคุยกับทางผู้ตัดสินอยู่แล้วครับพอขอนแก่นไม่ได้ลูกสองมันก็กลายเป็นว่านครราชสีมามาตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับจากจังหวะของซาฮเนกเปิดบอลหยอดมาเสาสองแล้วก็เป็นทางคาริคารีที่ยืนรอวอลเล่เน้นๆด้วยซ้ายข้างถนัดเสียบเสาแรกนะครับโอ้โหเป็นการยิงสองนัดติดของดาวยิงชาวกาน่ารายนี้ที่พอกระสุนเริ่มทำงานก็พอจะฝากผีฝากไข้ได้บ้างแล้วท้ายเกมก็ยังเดือดไม่เลิกครับเพราะว่ายังมีช็อตที่โค้ชโจกับทางคาร์ลอสกุนซือทั้งสองฝั่งปะทะคารมกันข้างสนามด้วยยังดีนะครับที่ไม่มีอะไรเกินเลยซึ่งเบื้องหลังสาเหตุการเกิดจังหวะเกือบจะมีเรื่องมีราวกันตรงนี้นะครับมันคือเหลี่ยมของโค้ชคาร์ลอสครับที่ต้องการหยุดเกมเพราะว่าจังหวะนั้นเนี่ยนักเตะขอนแก่นเป็นตะคริวเลยดึงความสนใจมาที่ข้างสนามกับโค้ชโจเนี่ยแหละครับดึงเวลานิดหน่อยเพราะว่าโมเมนตัมของเกมตอนนั้นเนี่ยโคราชพยายามจะเร่งเพื่อเอาประตูชัยหรือสุดท้ายไม่ว่าจะแฝงด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนี่แหละครับคือความจริงของเกมการแข่งขันพอมันจบแล้วอารมณ์ก็ต้องจบผมชื่นชมโค้ชทั้งสองทีมจริงๆกับการที่เดินมากอดกันหลังจบเกมแล้วก็ขอโทษขอโพยกันแต่จะมีที่อารมณ์ค้างเนี่ยก็คือเพจของสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดนี่แหละครับผมเข้าใจนะครับว่าในเกมเนี่ยมันเกิดขึ้นได้แต่ว่าในฐานะสื่อหลักของทางสโมสรโพสต์ข้อความโจหัวตรงนี้ว่าอัปยศบอลไทยผมก็มองว่าอาจจะแรงไปนิดนึงนะครับอีกอย่างถ้าว่ากันตามกติกาแล้วเนี่ยผมก็มาสอดส่องเพราะตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่ได้ดูคู่นี้นะครับแต่ผมเห็นคำนี้กันแล้วก็เห็นโซเชียลเขาทำงานกันอย่างหนักหน่วงก็เลยไปดูนะครับทุกช็อตจังหวะสำคัญผมก็มองว่าอันนี้ก็ทำหน้าที่ตามกติกาผู้ตัดสินเกมไหนที่เราว่าดีเราก็บอกว่าดีเกมไหนที่ผมอยากตั้งข้อสังเกตให้พวกเราฟังผมก็บอกไปแบบนั้นซึ่งมันอาจจะมีคนที่ทั้งพอใจผมและไม่พอใจผมแต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะสื่อสารกลับไปยังไงบางคนบอกว่าผมชอบทีมนู้นทีมนี้แต่สุดท้ายเนี่ยผมก็ทำงานตามหน้าที่ของผมไปและสุดท้ายนะครับก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดก็ถือว่าใช้ได้นะครับพวกเขาลบข้อความนั้นออกแล้วก็โพสต์ข้อความขอโทษบอกว่ากราบขออภัยจากเหตุการณ์ที่แอดมินเนี่ยอินกับเกมไปหน่อยแล้วก็หัวร้อนไปนิดอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับในเมื่อเขาผิดพลาดไปแล้วแล้วกล้าที่จะขอโทษขอกันกินมากกว่านี้นะครับหลังจากนี้ก็เดินหน้าต่อไปเพื่อพัฒนาวงการไปพร้อมๆกันทั้งคนดูทั้งสโมสรและก็ผู้ตัดสินรวมถึงผมด้วยนะครับที่เป็นผู้สื่อข่าวก็จะพยายามทำหน้าที่ออกมาให้พวกเราเห็นภาพและเข้าใจกติกาการทำงานของผู้ตัดสินกับ วี เอ อาร์ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ส่วนตัวเลขสถิติหลังเกมเรื่องของการครองบอลแน่นอนว่าทีมเยือนเหนือกว่าอยู่แล้วเพราะว่าตัวผู้เล่นมากกว่าทำได้ หกสิ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนเจ้าบ้านทำได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่โอกาสจบสกอร์ของคู่นี้น้อยทั้งคู่นะครับโดยเฉพาะฝั่งสวัสดิ์แคทที่ตัวเยอะกว่าเกือบเต็มๆในช่วงครึ่งหลังเนี่ยแต่กลับยิงได้แค่สิบครั้งเข้ากรอบแค่สองผิดกับเจ้าถิ่นครับยิงไปแปดเข้ากรอบสามเยอะกว่าด้วยซ้ำแล้วการจ่ายบอลโคราช สี่ร้อยห้า ครั้งและก็มีการครอสบอลเข้าพื้นที่อันตรายได้ยี่สิบสองครั้งแต่ทำไมถึงเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้น้อยเหลือเกินนี่คือโจทย์ที่ทางโค้ชโจต้องไปแก้ด่วนเลยนะครับส่วนขอนแก่นเกมนี้จ่ายบอลสองร้อยสามสิบสี่ครั้งแล้วก็เปิดบอลเข้าไปลุ้นในพื้นที่สุดท้ายเจ็ดครั้งแต่เรื่องเกมป้องกันขอนแก่นทำได้สิบห้าครั้งแล้วยังมีสถิติการเคลียร์บอลได้อีกสิบแปดครั้งเป็นปัจจัยที่ทำให้พวกเขายื้อจนเกือบจะได้สามแต้มเลยนะครับแล้วก็ดวลกันตัวต่อตัวคู่นี้มีตัวเลขสามสิบหกครั้งเท่ากันด้วยคือภาพรวมเกมรุกของสวัสดิ์แคทเนี่ยคมแต่ก็ต้องยกเครดิตเกมรับของจงอางพยองด้วยนะครับว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งที่ตัวน้อยกว่าขอนแก่นเนี่ยจริงๆแล้วเขาคาดหวังกับชัยชนะเกมนี้มากแล้วการเสมอก็ทำให้มันเดือดมากๆเช่นเดียวกันแล้วการเล่นในสนามมันก็ดุเด็ดเผ็ดมันมีฝนฟ้าเป็นพยานอีกผมบอกเลยนะครับนัดนี้องค์ประกอบความมันครบเครื่องยิงแล้วไม่ได้โดนริบประตูคืน VAR ทำงานหลายครั้งมีใบแดงอีกโอ้อีสานเดือดของจริงอีกหนึ่งคู่ซึ่งการไม่ชนะของขอนแก่นยูไนเต็ดทำให้สถานการณ์ยังคงจมโซนแดงอนาคตของโค้ชคาร์ลอสก็วัดกันเกมต่อเกมครับแม้ว่าทำบอลสนุกเร้าใจกล้าแลกกล้าชนปัชดาทุกทีมแต่ว่าสัจธรรมของฟุตบอลลีกเขาวัดกันที่คะแนนได้อย่างย่อมเสียอย่างแลกกับความมันความสนุกของเกมก็ขึ้นอยู่กับบอร์ดบริหารด้วยนะครับว่ายังมีเวลาในการตัดสินใจเท่าไหร่ส่วนฝั่งนครราชสีมาไปไปมาตั้งแต่บางยีมานั่งประธานบริหารเนี่ยมีคนแซวในโซเชียลมีเดียบอกทำเป็นเล่นไปนะครับผ่านไปสี่เกมยังไม่แพ้ใครเลยครับชนะสองเสมอสองเอ๊ะมันเกี่ยวกันหรือเปล่าเนี่ยเอาเป็นว่าทัพแมวเหมียวเล่นได้สนุกแบบนี้ก็อยากเห็นคุณวรวีตบรางวัลหน่อยครับเป็นกำลังใจกันหน่อยแซวๆนะครับแต่ถ้าจ่ายได้ก็จ่ายไปเลยครับจ่ายจริงจ่ายเบิ้ลไปเลยปิดท้ายเกมเมื่อวานที่ผ่านมาไปที่บุรีรัมย์นะครับปราสาทสายฟ้าเปิดบ้านรับการมาเยือนของเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้เกมนี้ใช้สนามบุรีรัมย์ซิตี้สเตเดียมหรือว่าเขากระโดงแข่งขันเพราะว่าสนามช้างอารีนาเนี่ยติดภารกิจลงเล่นเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะครับที่มีทีมชาติอินโดนีเซียมาใช้งานบุรีรัมย์เพิ่งจะบุกไปคว้าชัยประจวบ สองศูนย์ ขึ้นครองจ่าฝูงจากผลงานชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีสิบแต้มส่วนทีมเยือนรั้งอันดับที่ห้าจากผลงานชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเก็บได้แปดคะแนนจากการจัดทัพอเล็กซานเดรกามาไม่มีดีเก่ากับเรบินซูลากาแต่ก็ยังมาระบบ สาม สี่ สาม นะครับศิวรักษ์เทศสูงเนินเฝ้าเสากองหลังใช้ไทยล้วนชิติพัฒน์แทนกลางพรรษาเหมิบูลและก็อภิวัตรง่วนลำหินยืนร่วมกันส่วนวิงแบ็คขวานฤบดินทร์วิรวัฒน์โนดมซ้ายเป็นปิยพลผานิชกุลคู่กลางก็เป็นพีรดลฉับรัศมีเกมนี้ลงเจอทีมเก่าจับคู่กับรัตนากรใหม่คามิแล้วก็มีสุภโชคสารชาติเดินเกมรุกร่วมกับสุภชัยใจเด็ดและซามูเอลโรซา ส่วนทีมเยือนมาซาทาดะอิชิอิเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเชียงใหม่ยูไนเต็ดแบบเซอร์ไพรส์หนึ่งต่อสามก็จัดระบบการเล่นเหมือนเดิมครับ สี่ สี่ สอง ประตูเป็นปฏิวัติคำไหมแบ็คขวาสุพนันท์บุรีรัตน์ซ้ายชัยวัฒน์โบราณเซนเตอร์สรายุทธสมพิมพ์กับอาริสซาริโฟวิชส่วนแดนกลางครับเจริญศักดิ์วงกรกับไดสเกะซากาอิขึ้นเกมริมเส้นขวาซ้ายแล้วก็วางยุโตะโอโนะกับพุทธไสโคเจริญส่วนคู่หน้าชัยวัฒน์ศรีนาวงศ์กับเอเลียอันโดรกอนซากาบุรีรัมย์เดินเครื่องตามสไตล์เลยนะครับแล้วก็ขึ้นนำหลังผ่านไปราวครึ่งชั่วโมงจุดเริ่มคือจังหวะฟรีคิกริมเขตโทษพิรดลเนี่ยเปิดไปติดแขนของชยาวัฒน์ที่เป็นกำแพงในเขตโทษผู้ตัดสินต่อพงษ์สมสิงห์ชี้เป็นจุดโทษแม้ว่าจะมีการเช็ค VAR ก็ยืนยันคำตัดสินเดิมนะครับแล้วก็เป็นโรซ่าสังหารไม่พลาดนาทีที่สามสิบสี่แต่ว่าท้ายครึ่งแรกนาทีสี่สิบสามสมุทรปราการเนี่ยตามตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง เป็นจังหวะที่สุพนันจ่ายเข้าช่องในเขตโทษให้กับเอลีอันโดรใช้ส่วนหนาบังบอลสร้างความได้เปรียบแล้วพลิกตรงนี้ตะบันเต็มข้อโอ้โหยิงแทบไส้แตกนะครับตะข่ายแทบขาดเลยครับเป็นจังหวะที่สวยสดงดงามจริงแล้วก็ไม่ล้ำหน้าด้วยเพราะว่านฤบดินทร์ยืนห้อยต่ำเป็นตัวสุดท้ายส่วนครึ่งหลังบุรีรัมย์ที่บุกเยอะแต่ก็ยังยิงเพิ่มไม่ได้ส่วนเขี้ยวสมุทรเองก็กล้าที่จะต่อบอลสู้เพื่อลุ้นประตูเหมือนกันจนสุดท้ายปราสาทสายฟ้าต้องส่งไม้เด็ดอย่างสุพนัทเหมือนตาลงมาแล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับนาทีเจ็ดสิบเก้ามายิงประตูชัยให้กับทีมได้จากจังหวะทุ่มไกลเข้าไปในกรอบเขตโทษกองหลังทีมยังสกัดไม่ขาดบอลไปโดนขาของโรซ่าพยายามจะไขว้นะครับมันกลายเป็นเปลี่ยนทางไปให้เจ้าแบงค์ตามมาตวัดยิงตรงนี้สัมผัสแรกดีมากๆนะครับบอลฉลับขาของปฏิวัติลอดขาเข้าไปปราสาทสายฟ้าได้สามแต้มในเกมนี้ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างอึดอัดของทางฝั่งบุรีรัมย์นะครับครองบอลน้อยกว่าทีมเยือนด้วยนะครับ สี่สิบต่อ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่โอกาสยิงบุรีรัมย์เยอะกว่านะครับ สิบสาม ครั้งเข้าเป้าไปหกส่วนเขี้ยวสมุทรสิบเอ็ด ครั้งเข้ากรอบไปสี่แล้วก็การจ่ายบอลทีมเยือนทำได้เหนือกว่าครับ สี่ร้อยหกสิบ ครั้งสร้างโอกาสในการเปิดบอลไปพื้นที่สุดท้ายอีก ยี่สิบ ครั้งบอลของอิชิเนี่ยไม่กลัวเลยนะครับแม้ว่าจะมาเยือนบุรีรัมย์ก็ตามส่วนเจ้าถิ่นจ่ายบอลไป สามร้อยยี่สิบ ครั้งเปิดบอลไปลุ้นในพื้นที่สุดท้าย สิบเอ็ด ครั้งส่วนการดวลกันตัวตัวบุรีรัมย์สามสิบแปด ครั้งสมุทรปราการ สามสิบสอง ครั้งและก็เกมป้องกันบุรีรัมย์สิบเจ็ด ครั้งกับการเคลียร์บอลไปอีก สิบเจ็ด ครั้งถือว่ามีส่วนมากๆที่ได้ชัยชนะในเกมนี้ส่วนเจ้าแบงค์ฮีโร่ของทัพปราสาทสายฟ้าก็ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมนะครับว่าส่วนตัวพอใจที่ยิงได้แต่การมีส่วนร่วมกับเกมเนี่ยยังไม่มากตรงนี้ก็บอกว่ายังต้องปรับปรุงและก็บอกว่าก่อนเกมนี้ซ้อมมาหนักมากเพราะรู้ว่าบอลของสมุทรปราการเป็นทีมที่เล่นบอลเท้าสู่เท้าดีซึ่งทุกอย่างที่ทำก็คือการเตรียมทีมมาเพื่อสู้ในเกมนี้บุรีรัมย์เนี่ยไม่มีดีเกาแล้วก็สุรก้าสองผู้เล่นต่างชาติหัวใจเกมรับมีอาการบาดเจ็บดีเกาเนี่ยตามข่าวอาจพักถึงสองเดือนนะครับส่วนซูลาก้าก็ถอนตัวจากทีมชาติอิรักแล้วด้วยเกมนี้โยกมาเตะที่บุรีรัมย์ซิตี้สเตเดียมเขากระโดงซึ่งเป็นความทรงจำจุดกำเนิดของบุรีรัมย์ พี อี เอ เจ้าบ้านก็คาดหวังกับสามแต้มมากแล้วก็ทำได้แม้ว่าจะดูอึดอัดแต่ก็เอาตัวรอดนอกจากนี้กาม่าถือว่าอ่านขาดการเลือกสุพนัทลงไปเพิ่มเป็นไพ่เด็ดสำคัญทำให้บุรีรัมย์ยังรักษาจ่าฝูงต่อไปได้และที่สำคัญเกมหน้าเจอการท่าเรือบอกได้คำเดียวนะครับอย่าพลาดครับเคลียร์เวลาไว้เลยมันแน่นอนส่วนสมุทรปราการวันนี้เล่นได้อย่างมีวินัยและอดทนช่วยกันเล่นช่วยกันไล่แต่ความจริงก็คือความจริงออกอาการล้ากันแบบเห็นได้ชัดอย่างที่ผมบอกเสมอแล้วครับตัวสำรองของเขี้ยวสมุทรยังไม่สามารถทดแทนสิบเอ็ดตัวจริงได้ยังห่างกันพอสมควรก็เป็นการบ้านของโค้ชอิชิอิจะงัดกลยุทธ์อะไรออกมาเพื่อพัฒนาตัวที่มีอยู่ในชุดสองเนี่ยให้สามารถทัดเทียมกับชุดหนึ่งได้หลังจากแพ้สองเกมติดแล้วเกมหน้าไปเยือนประจวบที่แกร่งในบ้านอีกก็น่าดูชมส่วนใครที่ติดตามบอลไทยในช่วงนี้นะครับดูทางฟรีทีวียังไม่หนำใจหกร้อยแมตช์ทาง เอ ไอ เอส Play นะครับเน้นย้ำว่าคุณต้องมีซิมของทาง เอ ไอ เอส ใครที่ใช้บริการรายเดือนหรือว่าเติมเงินก็ดูได้อยู่แล้วส่วนใครที่ยังไม่มีคุณไปรับซิมได้เลยนะครับตามเงื่อนไขที่ผมขึ้นให้ดูตรงนี้เลยนะครับไปรับได้เลยนะครับ The One SIM จาก วัน ทู Call ห้า จี ที่ เอ ไอ เอส Shop เอ ไอ เอส Televis และก็ เอ ไอ เอส Buddy ดูเงื่อนไขการรับซิมได้เลยนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ไอ เอส ดอท ที เอช สแลช ฟรีซิมฟุตบอล และก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับคุณเช็คข่าวสารโปรแกรมการแข่งขันได้เลยนะครับที่ลิงก์ด้านล่างที่ผมให้ดูแอปพลิเคชัน เอ ไอ เอส Play เว็บไซต์ เอ ไอ เอส รวมถึง Facebook เอ ไอ เอส Play ฟุตบอล หกร้อย เกมนะครับมีทุกลีกให้ดูมีทีมชาติบอลชายบอลหญิงและก็มีฟุตซอลนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวเปิดตัวกันในวันนี้แหละครับฟุตซอลเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของ เอ ไอ เอส Play อย่างต่อเนื่องหลังจากที่เคยถ่ายทอดมาแล้วนะครับเมื่อประมาณสัก สามสี่ ปีก่อนที่ผมเองก็เคยเป็นหนึ่งในทีมผู้บรรยายฟุตซอลลีกเหมือนกันก็ยินดีด้วยนะครับกับทุกคอนเทนต์ของกีฬาไทยที่ เอ ไอ เอส นั้นได้จัดสรรให้พวกเราได้ติดตามดูกันเน้นย้ำนะครับว่าดูฟรีขอเพียงแค่คุณใช้บริการกับเบอร์ของ เอ ไอ เอส เท่านั้นเองและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ติดตามพวกเราได้สองช่องทางนะครับ YouTube กด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราเจอกันใหม่นะครับในคอนเทนต์สรุปผลการแข่งขันสองคู่ในวันนี้กับคลิปในวันต่อไปสวัสดีครับ